ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จะมีการเปิดสแกนใบหน้าให้ลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจริงไหม คือคุณผู้ชมหลายคนถามกันมามากเลยว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่เนี่ยลงพื้นที่ไปตามบ้านต่างๆ แล้วบอกว่าต้องใช้แอปไทย ไอ ดี มีการสแกนใบหน้าจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน ทางพรรคเพื่อไทยออกมาบอกแล้วนะครับว่าการลงทะเบียนหรือการสแกนใบหน้าเพื่อรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับ ไม่มีอยู่จริง เงินดิจิทัลนี้เนี่ยจะโอนเข้ากับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นนะครับ แค่คุณอายุ สิบหก ปีขึ้นไปก็จะมีโอกาสได้รับเงิน แต่สำหรับที่คุณไปสแกนหน้าแอปไทย ไอ ดี นั้นใช้สำหรับเป็นแทนบัตรประชาชนเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับ เคลียร์นะฮะ หากใครมีคำถามอะไรนอกจากนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลย เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ